สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองวัดค่าความต้านทานของตัววาล์วน้ำของ เชพโลเลท ครูซ นะครับว่า ค่าความต้านทานจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่สูงขึ้นค่าความต้านทานจะลดลงไปได้เท่าไหร่นะฮะ ตัวค่าความต้านทานของเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเป็นชนิด NTC ครับ ก็คืออุณหภูมิสูง ความต้านทานต่ำนะครับ อุณหภูมิต่ำค่าความต้านทานมันก็จะสูงขึ้นนะฮะในที่นี้เราวัดอยู่ที่ 43 องศา เมื่อกี้ผม warm ไปสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ 43 องศาเนี่ยค่าความต้านทานผมอ่านจากมิเตอร์ได้ 17.3 โอห์มนะครับ ค่าความต้านทานมันอยู่ที่หลักโอห์มเองนะ แล้วก็ผมจะใช้ ตัวไดร้อนนะครับ ในการเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปนะ เราใช้ไดร้อนเป่าเพื่อเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป ฮะพออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานก็จะลดลงนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ตัวเครื่องอ่านได้อยู่ที่ 63 องศา ค่าความต้านทานของเขาอยู่ที่ 12 โอห์มนะฮะ อันนี้ก็จะเป่าไปให้มันถึงประมาณ 105 องศาดูว่าตอนที่ ตัว อุณหภูมิน้ำถึง 105 องศาเนี่ย จังหวะที่วาล์วน้ำเปิด ค่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้เหลือ 6 โอห์มแล้วนะ อุณหภูมิที่ 100 องศา ถ้าที่105 องศาอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 5 โอห์มนะครับ 5.6 โอห์ม อันนี้ก็จะเป็น step ของวาล์วน้ำที่เปิดนะครับ แล้วก็ลดอุณหภูมิหน่อย พออุณหภูมิต่ำลงค่าความต้านทานก็จะสูงขึ้นนะครับ ดูจากตัวมิเตอร์ตัวนี้ฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ